อัดไปดำบ้างน้ำจุกดำป้าไปแล้วมาว่าตรงลาว แดงต่อ6แดงต่อ6แดงต่อ5เลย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  แดงต่อ2 9แดงต่อ4เลยแดงต่อ4เลยแดงต่อ4เลยแดงต่อ4แดงต่อ4นะแดงต่อ4นะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะมิกแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะ ตัวแดงโนดตัวแดงโนดใจเด็ดเพชรอัศวินนะตัวดำงานนิ่นใจเด็ดเพชรกองปราบนะ แดงต่อ4นะแดงต่อ4นะเอาดำจิ้มตัวมาแล้วนะมิก ไอ้ดำจิ้มไปแล้วดำจิ้มไปแล้ว ไอ้แดงกันจิ้มแล้วมามั่ง แดงต่อ4นะแดงต่อ4ครับแดงต่อ4เฮ้ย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 เป็นเบอร์เป็นเบอร์เป็นเบอร์ แดงต่อ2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 เออต่างกูนะเออต่างกูนะเออต่างกูนะแดงต่อ2นะแดงต่อ2นะ เบอร์มันหน้าต่อเลยนะเบอร์มันหน้าต่อเลยนะ ราคาไล่แดงเลยราคาไล่แดงเลยครับแดงต่อเบอร์มันหน้าครับ เป็นหัวไม้ต่างกูนะกูนี่เป็นหัวไม้ต่างกูนะ แดงต่อเบอร์มันหน้าครับแดงต่อเบอร์มันหน้าครับ อันใดกองก็ดำตัวรองนะอันใดกองก็ดำตัวรองนะ ปันลอยล่อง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  ไอ้ดำเกี้ยลาวดำเกี้ยลาว เอาดำต้อยดำต้อยมั่งครับดำต้อยมั่ง ดำต่อแดงต่อปลอยเลยแดงต่อปลอยเลยครับแดงต่อปลอยเลย แดงต่อปลอยเลยแดงต่อปลอยเลย ดำมาเลยดำมืดนะดำมืดนะ ตัวดำอาการไม่ค่อยปลื้มนะ เป็นเบอร์เป็นเบอร์เอาดำยังมายังทิ่มมาแล้วนะมิก แดงอยู่ซ้ายครับไอ้แดงเกี้ยไอ้ดำก็แควกไป โอ้ยดำแควกลาวดำแควกลาว ปลอยล่องครับปลอยล่องปลอยล่อง ปลอยมีทางต่อทางร่องนะ ปลอยต่อลาวปลอยต่อปลอยต่อ แดงต่อปลอยครับแดงต่อปลอย เออต่างโกนะเออต่างโกนะมิก ตัวแดงสายมือโน้ตจะได้เพชรอัศวินครับ ตัวดำกว่ามือนิ่นจะได้เพชรกองปราบครับตัวดำกี้มาครับตัวดำกี้มานะตัวดำกี้มานะ3 นาทีครับ3 นาทีตัวดำกี้มานะ เออต่างโกนะเออต่างโกนะ เออจ่ายเออกว้างต่างโกเออจ่ายเออกว้างต่างโกนะอาการไม่ เบิร์น700ลองนะเบิร์น700ลองนะ อยู่แดงครับอยู่แดงอยู่แดง เอาเป็นเพลนะมิกเป็นเพล ไอ้ดำแควกนะว่าเวลานะมิก อะไร ไปลอยลองนะไปลอยลองเอา ไปลอยลองไปลอยลองนะ
ไอ้แดงไอ้ดำมันเวกแล้ว
แดงต่อไปรอยนะแดงต่อไปรอยนะกรรมการเป่าซ่องไม้ครับกรรมการเป่าซ่องไม้ ว่าซ่องไม้นะแดงต่อไปรอยนะแดงต่อไปรอยนะ ได้
เข้ายาวใจโหนี่แล้วนะวุฒิยาวนะโหนะทำไม่ทำไม่เลย
แดงแดงกี้ไหม ปันลอยลงปันลอยลงแดงกี้แดงกี้แดงกี้ปันลอยลงปันลอยลงปันลอยลง ดำวาบเรือ
ลอยแดงลงลอยแดงลง
ปันลอยลงปันลอยลงนั่นแหละก็ยังอยู่แดงสายมือครับ
ลอยแดงลงลอยแดงลง ลอยลงนะลอยลงแดงต่อแดงต่อแดงต่อแดงสายมือดำกว่ามือแดงสายมือ
ปันลอยลงนะปันลอยลงนะปันลอยลงนะ
มือดำกว่ามือ
แดงสายดำกว่านะแดงสายดำกว่านะ ตัวแดงโนดใจเด็ดเพชรอัศวินนะตัวดำนิ่นใจเด็ดเพชรกองปราบนะ
เบิร์นมาหน้าตอมลอยลงเบิร์นมาหน้าตอม
แดงต่อเพื่อนมาหน้าปันลอยลงนะแดงต่อเพื่อนมาหน้าปันลอยลงนะ
เอาเบิร์นมาหน้าต่อเฮ้ย
เฮ้ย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 ไก่ยอกไก่ไก่ยอกไก่ ไอ้แดงทิมเอา ไก่ยอกไก่ไก่ยอกไก่ไอ้แดงทิมไอ้แดงทิม เอาเอาเอาไอ้ดำมาทิมมังครับดำไอ้แดงอัดไปแล้ว ปันลอยลงปันลอยลงปันลอยลง ปันลอยลงนะปันลอยลงนะ เอาเอา ดำต่อต้องปันลอยลงครับดำต่อต้องปันลอยลงนะดำต่อต้องปันลอยไอ้แดงต่อต้องปันลอยลงนะ ลากาอยู่แดงนะไอ้แดงเกี้ยไป ไอ้ดำแควก เอา เอาดำเดินอัดไปมั่งครับ ดำเดินอัดมา ไอ้แดงอีเข้ากลางอีเลี้ยวกลางกันหัวตรงเรา เอาดำเกี้ยดำเกี้ยเบิ้ลนะเบิ้ลนะดอกกันนะ
เบิร์นมาหน้าลง
แดงต่อต้องเบิ้ลมาหน้ารองครับแดงต่อต้องเบิ้ลมาหน้ารองนะแดงต่อต้องเบิ้ลมาหน้ารอง
เบิร์นมาหน้าลง
แดงอยู่กว่าดำอยู่ใต้นะแดงอยู่กว่าดำอยู่ใต้นะ
แดงกว่ามือทำสายมือ
ซ่องต่อปันลอยลงนะซ่องต่อปันลอยลงนะแดงต่อนะแดงต่อนะ
ลองต่อแดงต่อต้องมาเลย
ถือเขาอ่ะดำไอ้ดำถือเขารุ่นไป ดำถือเขารุ่นไป เอาไอ้ดำขึ้นไปแล้วดำ เบิ้ลมาหน้ารอง ซ่องลอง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  เฮ้ยแดงมาเลย สามลองเลยสามลองเลยสามลองเลยแดงมาเลยแดงมาเลย ไอ้แดงไอ้ดำแกวกน้าวัวแล้วดำแกวกน้าวัวแล้ว ไอ้ดำยี่ไปหยอกไปเอ้ย ดำ ไอ้ดำมีเก้ากลางนะยังนะยังนะหัวตรงนะ แดงต่อที่สามรองนะแดงต่อที่สามรองนะ โอ้ยดำก้ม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  โอ้ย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 นักนะเอาดำตึกเขาขึ้นไปครับดำตึกเขาขึ้นไป
เอ้ต่อ
แดงต่อสี่นะแดงต่อสี่นะ
แดงสามต่อลาวแดงสามต่อ
เอาสามกับต่อเราสามต่อเราสามต่อเรา
ความเชื่ออยู่ที่ตัวแดงก็เกินวัวชน แล้วตัวดำงานทำวัวชน
ราคายังอยู่แดงครับราคาอยู่แดง
ต้องห้าเดี๋ยวลองต้องห้าลองต้องห้า สามต่อต้องห้าลองสามต่อต้องห้าลอง
แดงต่อสามต้องอารองครับแดงต่อสามต้องอารองครับแดงต่อสามต้องอารอง เอาดำตื้อเขาขึ้นมาเล็กน้อยนะมิก
แดงสามต่อต้องห้าลอง
เอาดำตื้อเขาขึ้นมาเล็กน้อย ไอ้ดำเควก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 ดำมัดไปไอ้แดงเข้าข้าง
เอาดำ ป้า
แดงเข้าข้างแดงก้มแดงกดแดงจุก หัวตรงเราหัวตรงเรา
ลอง
สี่ลอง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 
ลอง
สี่ลองนะสี่ลองนะ เอาดำตื้อเขาขึ้นมาเรา ดำมันได้กองหนึ่งดำมันได้กองนะ
สามที่ต่อนะที่ต่อที่ต่อเรา
แดงต่อสี่เราครับแดงต่อสี่เราแดงต่อสี่
ต่อต้องจะลง
แดงต่อสี่ซ่องจะลองนะแดงต่อสี่ซ่องจะลอง
มาเร็วละเกินแต่ถ้าตัวดำทำ
เอาดำก้มดำก้มดำจี้ไปยอดไปโอ้ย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  เอาดำลุ่นไปดำลุ่นไป
ไป
ดำมีเข้าข้างไหมดำมีท่อดำมีท่อดำท่อดำก้มดำก้มดำก้มหัวตรงหัวตรงไอ้ดำทิมไอ้ดำทิมไอ้แดงมาเบลอ
อารอง
ห้ารองห้ารองเลยห้ารองห้ารอง ห้ารองเลยห้ารองเลยห้ารองเลยดำเข้าข้าง หกรองหกรองหกรอง
ลอง
หกรองนะอยู่แดงนะอยู่แดงนะ
ต่อละ
เอาแดงต่อห้าเราแดงต่อห้าครับแดงต่อห้า
พอตัวดำทำไม่ไหวมีราคาพอแดงทำราคามาทันทีนะครับต้องอาทิตย์ ต่อแดง
แดงต่อห้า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 
ต่อห้าแดงต่อห้าแดงต่อห้า
แดงต่อห้านะแดงต่อห้านะ
ที่ต่อที่ราคาอยู่ตัวแดง
เอาดำโก้มันดำจิกอัดไปดำเข้าข้างดำไม่ท่อ ดำท่อเอ้ยเอ้ยดำเองควันแล้วมาแดงเข้าข้างแดงยกแดงท่อได้ไหม แดงอัดไปแดงอัดไป แดงเข้าข้างแดงโกดไอ้ดำรุนแล้วมาตรงเราไอ้ดำเกียร์ไอ้ดำงวดไปดำก้มไอ้แดงเดียวโอ้โห เลือดเอ๊ะทำไมคือห้ารองห้ารองห้ารอง ห้ารองห้ารองห้ารอง เอาดำตึกเขาเก็บไม่ได้เลยดำตึกเขาเก็บไม่ได้
ลอง
ดำเบอร์เลยไม่รู้ดำเบอร์อะไรเนี่ย
ลอง ต่อลอง
แดงต่อห้ากึ่งห้ารองครับแดงต่อห้ากึ่งห้ารอง
ถึงต่อลอง
แดงต่อห้ากึ่งห้ารองนะแดงต่อห้ากึ่งห้ารองนะ
แดงต่อแดงต่อแดง
ราคายังอยู่แดงครับมันจ่ายกองนะ
มือดำว่ามือแดงซ้ายมือดำ
แดงอยู่สายดำอยู่ว่าแดงอยู่สายดำอยู่ว่านะ
ซ้ายมือดำว่ามือต่อละแดง
ยืนตึกเขาอยู่กลางปากกลางบอลนะ
แดงต่อนะแดงต่อ
แดงต่อห้าครับแดงต่อห้าครับแดงต่อห้า
ตัวแดงดำราคาเลย
เอาดำก้มดำก้มแล้วดำก้มแล้วเอา
ความเชื่ออยู่ที่ตัวแดงเลยความเชื่ออยู่แดงต่อแดงต่อเลยแดง แดงต่อดำเงินไม่ได้เป็นตัว
แดงต่อห้านะแดงต่อห้านะแดงต่อห้านะ
ไม่ได้คิดได้ไม่ได้
เอาดำอัดไปแล้วดำอัดไปแล้วเอ้ยเอ้ย ตัวดำนี่ไม่กลัวเลยเลยดำนี่คือไม่กลัวยอดไม่กลัวเลยเลยนะมิกเดินหน้าข้าลูกเดียวแหละดำนี่ห้ารองห้ารองห้ารอง แดงมาเบลอแดงมาเบลอ
น้อง
หกรองหกรองหกรอง
ลอง
หกรองนะหกรองนะ
ลองลองราคาอยู่แด
ราคายังอยู่แดงนะ6 รองนะ6 รองนะ เอาดำตีมาแดงไปลังนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เบอร์ดำไปเบอร์ดำไป ไปจังนะ เราบอกว่าตรงเรา เบอร์แดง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  เบอร์แดงครับได้ เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดงเอาเบอร์ดำแล้ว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  เบอร์ดำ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  เอาพลิกมาอยู่ดำเลยแล้วครับพลิกมาอยู่ดำเลยนะ เบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลย10 นาทีผ่าน10 นาทีผ่านครับ10 นาทีผ่านครับ10 นาทีผ่าน เบอร์ดำเลยนะราคาพลิกมาอยู่ดำเลยนะ8 รอง8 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 รอง ดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้าย อยู่ดำนะอยู่ดำนะ9 รองครับ9 รอง9 รอง9 รอง ลอยวันนี้กว่าจะลอยแต่มิง เรียกว่าจนเรื่อยๆเนี่ยมันนักนะ9 รองนะ9 รอง9 รองเมื่อดำ9 รองเมื่อดำ9 รองดำถึงเขาเก็นไปเล็กน้อยนะมิก ดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะ ว่ากูที่สองนะพี่ว่ากูที่สองนะกูนี่กูสองนะ เบอร์ดำนะเบอร์ดำอย่างเดียวเบอร์ดำอย่างเดียว ดำที่เขาจะมารู้ตัวแดงแล้วนะ ยืนกุมว่ากุม กุมว่ากุมก็อยู่กลางปักกลางบอลนะเอาเบอร์แดงนะเบอร์แดงครับเบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง9 รอง9 รอง เบอร์แดงครับเบอร์แดงเบอร์แดง แดงเอ้ยดำต้นดำมันไปดำมันไป โอ้ยราคาไปไวมาไวนะราคาไปไวมาไวนะ เบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาว เบอร์ดำลาวนะเบอร์ดำลาวนะ เบอร์ดำเบอร์แดงเบอร์ดำเบอร์แดงเบียดเบียดนะเบียดเบียดนะเบียดเบียดนะ ราคาเบียดนะเบอร์แดงเบอร์ดำนะ ราคาไปไวมาไวครับราคาไปไวมาไวนะ ไวมากครับ
ตัวแดงทำราคามาตัวดำทำราคาไม่ถึง
เอาดำไม่เข้ากลาง
แดงลองแดงลองเบอร์แดงเบอร์แดง
เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ
เบอร์แดงเบอร์แดงแดงซ้ายมือดำขวามือแดงซ้ายมือ
เบอร์แดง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  แดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะ
เบอร์แดงหลายก็เบอร์แดง
เอาแดงถึงเขาขึ้นมาแดงหน่อยนะแดงถึงเขาขึ้นมาแดงหน่อย
เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง
เอาแดงพักไอ้แดงถึงเขาขึ้นมาแดงหน่อย
ดำขวามือแดงซ้ายมือดำขวามือ
เอาดำ ดำก้มมาดำก้มมาโอ้ยดำอัดไปดำถึงเขารุ่นไปครับดำถึงเขารุ่นไป เอาไอ้ดำกวาดมาดำกวาดดำหัวตรงเราไอ้ดำกี้อ่ะเอา
ดำขึ้นไปเอาลง
เอ้ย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  ไอ้ดำกี้ไปยอกกันไปดำก้มดำก้มดำก้ม
ดำขวามือด้วยเรา เบอร์แดงเบอร์แดง
เบอร์แดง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 
ราคายังเสมอแดงนะ เบอร์แดง8 รองเบอร์แดง8 รอง
8 รองนะ8 รองนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ
เออแดงแปดรองแดงแปดรอง
เบอร์แดง8 รองเบอร์แดง8 รอง
เบอร์แดงแปดรองเบอร์แดงแปดรอง เบอร์แดงซ้ายมือตัวดำขวามือ
เอาถือเข้าอยู่กลางปักกลางบอลแล้วแดงอยู่ซ้ายครับแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะ
แดงซ้ายมือดำขวามือ เออแดงแปดรองแดงแปดรอง
ตัวแดงโนจะเด็ดเพชรอัศวินนะตัวดำนิ่นใจเด็ดเพชรกองปราบนะว่าคู่ที่สองนะพี่ว่าคู่ที่สอง120,000 บาทนะ
ที่สองสำหรับ
ราคาอยู่โนใจเด็ดเพชรอัศวินนะ
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
14 นาทีพังครับ14 นาทีพังครับ
นาทีมันทีเดียวคนนี้มันทีเดียว
แลกกันลอยเลยแดงก้มไอ้ดำมิดไป
แดงต่อแดงแปดต่อแดงแปดต่อ
แดงต่อแปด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 
แดงแปดต่อแดงแปดต่อ
แดงต่อแปดนะแดงต่อแปดนะ14 นาทีพังครับ14 นาทีพังนะ
แปดต่อแปดต่อ
แดงต่อแปดนะแดงต่อแปดนะแดงต่อแปดนะ
แดงต่อไปเลย
แดงซ้ายดำกว่านะมิกแดงซ้ายดำกว่า
แปดต่อ แปดต่อแดงซ้ายมือแดงซ้ายมือเป็นตัวต่อแดงซ้ายมือเป็นตัวต่อแดงคือโรเจเด็ดเป็นอัศวินดำคือโรนินดำคือนินเจเด็ดเป็นกองล้ำมาตัวขวามือเป็นดิน เป็นดำ ส่วนตัวแดงซ้ายมือ
ถือเข้านะถือเข้าอยู่นะถือเข้าอยู่นะ ตัวแดงตัวต่อนะมิกโนด
เจ็ดต่อเจ็ดต่อ
ใจเด็ดเพชรอัศวินจากสนงนะสายมือกับสายมือขวามือกับตัวนินใจเด็ดเพชรกองปราบนะจาก
แดงต่อเจ็ด แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด
โรงแรมพร้อมใจรีสอร์ทกับเป็นดำนะ
แดงลงมาเป็นต่ออีกครั้งแดงลงมาเป็นต่ออีกครั้ง
แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะ
หกรอง หกครึ่งต่อ แดงโตครึ่งแดงโตครึ่งแดงซ้ายมือเป็นต่อต่อ
หกกึ่งต่อนะหกกึ่งต่อนะหกกึ่งต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ
หกครึ่งต่อ ราคาอยู่ตัวแดงซ้ายมือราคาอยู่ตัวแดงซ้ายมือ
นั่นเลยเนาะ โอ้
ราคาอยู่ตัวแดงนะครับราคาอยู่ตัวแดง
มันหล่อเล่งกันพี่ราคานี้มันนั่ง
ซ้ายมือหกต่อ
ใจ
แดงลุนไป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 
มันน็อกยังไงล่ะ
ลุนไปลุนไป
แดงรุ่นไปครับแดงรุ่นไปแดงรุ่นไป
แดงลุนไปละแดงลุนไปลุนไป
แดงรุ่นไปแดงรุ่นไปไอ้ดำอับเลย
ลำบากเลย
เอ้ยดำไปเก้ากลางดำไปเก้ากลางไอ้แดงเวทไปเอ้ยดำเต็มดำเต็ม
เอาเฮ้ย
แดงอับเลย
เบอร์ดำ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 
เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ เบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลย
เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ
เบอร์ดำนะ
เบอร์แดงลาวเบอร์แดงลาว
เบอร์แดงลาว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 
เบอร์แดงเบอร์ดำเบอร์แดงเบอร์ดำ
เบอร์แดงเบอร์ดำเบอร์แดงเบอร์ดำ
เบอร์แดงเบอร์แดง
เบอร์แดงนะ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 
เบอร์แดงเบอร์แดงซ้ายมือเบอร์แดงซ้ายมือเบอร์แดงซ้ายมือ
คนใกล้มันดิ เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ
เบอร์แดงซ้ายมือเบอร์แดงซ้ายมือ
ได้ครับพี่ได้ แดงถือเขารุ่นไปครับแดงถือเขารุ่นไป
แดงยาวแดง แดงต่อแปดต่อเจ็ดต่อแดงเจ็ดต่อ
แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ดนะ
แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด
หกก็ต่อเลยนะหกต่อหกต่อหกต่อ
หกต่อแดงต่อหกแดงต่อหกแดงต่อหก
แดงต่อหกแดงต่อหกแดงต่อหก
แดงหกต่อหกต่อแดงหกต่อ
แดงซ้ายดำกว่าครับแดงซ้ายดำกว่าครับแดงต่อหกแดงต่อหก
แดงต่อหกแดงต่อหกแดงต่อหก แดงต่อหกแดงต่อหก
โอ้นี่ชนกันร้อยนะมิก กวัดไปกวัดมาแดงมึงแดงกูนะ
รองห้าต่อที่รองห้าต่อที่รองแดง
แดงต่อห้าที่รองนะแดงต่อห้าที่รองนะแดงต่อห้าที่รองนะดับ
แดงก้มไป
ไอ้แดงก้มไปไอ้ดำเข้ากว้างน้ำจุกดำไปโจ้ไอ้แดงกวาดแล้วมา หัวตรงแดงตึกเขารุ่นไปแล้วแดงตึกเขารุ่นไปแล้วแดงต่อซี่แดงต่อซี่แดงต่อซี่
แดงต่อที่แดงต่อที่
แดงใส่ดำกว่าครับแดงใส่ดำกว่านะ แดงต่อซี่นะแดงต่อซี่นะ17 นาทีบ้างครับ17 นาทีบ้านนะ
ต้องเจ็ดมีต่อแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
17 นาทีบ้านครับ17 นาทีบ้าน เฮ้ยไอ้แดงมาเด้อ
ตัวหลังตัวแดงตัวหลังไปมาเพีย ต่อแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
แดงต่อซี่นะแดงต่อซี่นะแดงต่อซี่นะ
แดงต่อแดงต่อแดงต่อ สามก็มีต่อบ้างแล้วสามก็มีต่อแดงต่อแล้วก็แดงต่อ
แดงต่อซ้ำนะแดงต่อซ้ำนะแดงต่อซ้ำนะ แดงต่อซ้ำต้องอารองครับแดงต่อซ้ำต้องอารอง
ต่อ
แดงต่อซ่องเลยเดี๋ยว
แดงต่อแดงต่อแดงต่อ
ซ่องต่อนะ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  แดงต่อซ่องนะแดงต่อซ่องนะ
แดงต่อแดงต่อมือปนากันต่อมือปนาต่อ
เบอร์ปนาต่อเลยนะเบอร์ปนาต่อเลยนะแดงต่อเบอร์ปนาครับแดงต่อเบอร์ปนา
แล้วให้กองเป็นต่อ
อันใดกองต่อแดงต่อต่อนะอันใดกองต่อแดงต่อต่อนะ แดงต่อเบอร์ปนาครับแดงต่อเบอร์ปนา
แดงต่อปนา
แดงต่อเบอร์ปนานะแดงต่อเบอร์ปนานะ
เดินปนาต่อแดงต่อมือปนาแดงต่อมือปนาแดงล่างไอ้กองแดงล่างไอ้กอง
เพิ่มแดง
ลอยล่องนะลอยล่อง
ลอยล่องครับเพิ่มแดง
ลอยล่อง
มัน
แดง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 
นี่เลขเทพตามนี่ในยังที่มันจะดี
แดงขึ้นไป
ได้ครับได้ครับ เอาแดงตึงก็รุ่นไปครับแดงรุ่นไปแดงรุ่นไปแดงรุ่นไป
เอามีมาได้ไหมตัวมีมาได้ไหม ลอยล่องเพื่อนปนาต่อลอยล่อง
แดงต่อเปิ้ลมานาปลอยล่องครับ แดงต่อเปิ้ลมานาปลอยล่องนะแดงต่อเปิ้ลมานาปลอยล่อง
เดินปนาต่อนะเพื่อนปนาต่อ ลอยก็เริ่มมีต่อแล้วลอยก็เริ่มมีต่อแดงต่อนะครับแดงต่อสายมือดำขวามือ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอแดงทิมไปแดงทิมไป ไอแดงเกี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดำงวดแล้วมั้งครับดำงวดแล้วมั้ง อ๋อแดงเกี้ยดาว
เอาตัวแดงขึ้นมา
แดงทิมไปแล้วนะมิ
เอาตัว
เอาดำเอาล้อมา
แดงเข้าไปแดง
เฮ้ยแดงเอียด ยังนะยังนะเอาแดงเข้ากลางแดงจกแดงจ่อได้ไหมแดงจ่อโอ้ดำลองกลางเอาเลยนะมิเอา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  ดำล้อมดำล้อมดำล้อมแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว เกียร์กว่าดำเกียร์กว่าดำ19 นาทีครับ19 นาทีครับแดงโนจะเด็ดเป็ดอัศวินครับจากถอนงครับตัวแดงมุมแดงครับได้มาเดียวได้มาเดียว19 นาทีครับ19 นาทีครับแดงได้มาเดียวครับแดงได้มาเดียว เลือกเอ๊ะเลยอะไรก็ ตัวดำนี่เลือกเอ๊ะต้นแดงชนะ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  โนจะเด็ดเป็ดอัศวินของน้อมจริงถอนงครับตัวแดงมุมแดงครับจ่ายเวลา19 นาทีเป็นฝ่ายชนะครับแดงชนะไป19 นาทีนะ
9 นาทีกับ19 นาทีมันทีเดียวนะครับมันทีเดียว ตัวดำก็สู้สุดฝีมือสุดใจ
ครับ สนุกนะครับพลิกกันไปพลิกกันมา
ลากจิกลากจิกลากจิก
ครับผมจะปล่อย จากโคโหนดใจเด็ดเพชรอัศวิน